ค่ะยาริสรุ่นเก๋าเก๋ามากแบบนี้เลยค่ะคันนี้เลยค่ะเก๋าเก๋าเก๋า สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับเซลแตนคนเดิมนะคะแตนอยู่ที่เต็นท์รถสมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะวันนี้แตนมีโตโยต้ายาริสเป็นรถปี สองพันสิบสอง มาแนะนำนะคะรถคันนี้ได้ยินราคาได้ฟังราคาแล้วจะร้องโอ้โห มามาดูกันเลยค่ะรถคันนี้ มาดูภายนอกรถคันนี้กันนะคะตาไฟรถคันนี้นะคะยังใหม่ใส่กิ๊กอยู่เลยค่ะ ยางรถคันนี้นะคะเราใช้ยี่ห้อดันลอปนะคะ เป็นยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะเปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เส้นไปเลยจ้า เรามาดูด้านหลังรถคันนี้กันนะคะสภาพยังดูใหม่สวยอยู่เลยค่ะเป็นแบบเดิมๆนะคะ มีเซ็นเซอร์หลังด้วยนะคะ และเราเปิด ประตูหลังเราก็กดลงไปนะคะเปิดขึ้น นี่ก็จะเป็นพับเบาะได้นะคะ พับเบาะได้ระดับปรับระดับตรงนี้ นี่ค่ะ ค่ะเรามาดูภายในรถคันนี้นะคะ นี่ค่ะพวงมาลัยนะคะเป็นโตโยต้านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นแตรนะคะแล้วก็ มีแอร์แบ็กด้วยค่ะแอร์แบ็กจะทำงานตรงนี้นะคะส่วนแอร์แบ็กของคนนั่งด้านข้างจะเป็นตรงนี้นะคะแอร์แบ็กจะทำงานเวลาเกิดอุบัติเหตุนะคะส่วนตรงนี้จะเป็นเลขไมล์นะคะ เลขไมล์ก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่เห็นเลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันกว่าโล ตัวนี้ก็แอร์นะคะตัวนี้ก็ เอฟ เอ็ม ฟังได้ค่ะวิทยุ เอฟ เอ็ม เปิดได้ปกติ ปรับระดับแอร์ความเย็นพัดลม ส่วนนี้นะคะตัวเก๋าเลย เป็นเกียร์กระปุกค่ะห้า speed สำหรับลูกค้าคนที่ชอบเหยียบคลัตช์นะคะ คนที่ชอบรถมีคลัตช์แต่ได้เป็นรถเก๋งเก๋งเล็กนะคะมีคลัตช์แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะรถคันนี้เป็นระบบกระจกไฟฟ้านะคะเราได้ติดฟิล์มใหม่ให้รอบคันนะคะเห็นไหมคะยังติดอยู่เลยเอาออกได้วันที่สามเดือนหนึ่งเลยนะคะ ค่ะเรามาดูข้างหน้ารถคันนี้กันนะคะเราได้เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยนะคะ นี่ก็เป็นแบตเตอรี่ยี่ห้อ จี เอส แบตเตอรี่นะคะ รถทุกคันเราทำสปาห้องเครื่องให้ดูสะอาดดูเหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งเล็กนะคะเป็นโตเป็นโตโยต้ายาริสนะคะแต่แนะนำคันนี้เลยค่ะเป็นรถปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับใครที่มองหารถเก๋งเล็กนะคะราคา สองแสน กลางๆนะคะรถคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะรถคันนี้จอดอยู่ที่เต็นท์สมชายคาร์เซ็นเตอร์สาขาอรัญนะคะอยากออกรถคันนี้โทรหาแตนเลยค่ะเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้าสี่สามหก เป็นแตนเองนะคะ เซลแตนรับสายค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แตนก็ฝากความห่วงใยถึงทุกๆคนนะคะ ที่จะเดินทางกลับบ้านช่วงปีใหม่นี้นะคะ ให้เดินทางปลอดภัยนะคะ คาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ถ้าใครง่วงนอนก็จอดลงข้างทางเข้าปั๊มก่อนนะคะ <laughs> ไม่ใช่ข้างทางค่ะ จอดเข้าปั๊มก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ล็อกประตูด้วยนะคะ แล้วก็นอนในรถก่อนตื่นแล้วค่อยไปต่อนะคะ จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วอีกอย่างกินของร้อนใช้ช้อนกลางไปไหนมาไหนให้สวมหน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ใส่กระเป๋าไปด้วยนะคะ ฝากความห่วงใยจากใจสมชายค่ะ สมชายคาร์เซ็นเตอร์ พวกเราทุกคนห่วงใยทุกๆคนเหมือนกันนะคะสำหรับคลิปนี้แตนก็ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมโทรหาแตนนะคะ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า หนึ่ง ห้า สี่ สาม หก และคลิปหน้าแตนจะมีรถคันไหนมาแนะนำมานำเสนออีก ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามแตนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญ รถมือสองอันดับหนึ่งของภาคตะวันออก รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย